สำหรับท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงและคำไม่สุภาพ เด็กควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะแดง วันนี้เราไปขับรถเล่นกันเถอะ ได้เลยเคียวฉันอยากไปเที่ยวอยู่บอดีอะช่วงนี้อยู่บ้านมันเหงาเกิน งั้นก็ไปกันเลย โอ้ไม่ ไอ้เขียวมึงทำกูตาย แล้วกูจะรู้ไหมว่าข้างหน้ามีกำแพงอ่ะ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรขับรถเล่นไอ้ขับรถเล่นดีกว่า เฮ้ยเขียวมาเล่นปลากล่องกันไหมอ่ะ เฮ้ยเอาดิไว้แดง ใครปลาโดนอ่ะ คนนั้นอ่ะจะเป็นฝ่ายชนะ แต่คนที่โดนปลาใส่อ่ะจะแพ้เข้าใจ เออก็มาดิวะ เอาพูดแบบนี้นี่มันท้อถอยนี่หว่า งั้นฉันเปิดก่อน ฉันเปิดอีกที ฉันก็เปิดอีกทีด้วย เย้ฉันชนะ เย้ดีใจจังเลย มาไอ้เขียวมาอีกแล้ว มาซ้อมยิงปืนกัน ได้เลยท่าน มา ฉันเปิดก่อนไม่เรายังได้เปิดก่อน แกยิงพลาด ต่อไปก็ตาฉัน น้อยมันจะไม่จบหรอกนะ โดนเลยเป็นไง แค่นี้มันยังไม่จบหรอกเว้ย มึงดูดิ โอ้นี่มันน้ำอะไรเนี่ย น้ำนี่ดูน่ากินจังเลย ฉันขอกินหน่อยดีกว่านะ อ้า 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 โอ้โห เฮ้ยเหลืองเหลืองมาดูนี่หน่อยดิ มีอะไรเหรอเขียว นายดูข้างล่างนั่นสิ เหลือง
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
โอ้ my